ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วัสสิกา
วัสสิกา
สาติกานิ
สาติกานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วัสสิกา
วัสสิกา
สาติกานิ
สาติกานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าวัสสิกะสาดก
ผ้าวัสสิกะสาดก
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอถวาย
ขอถวาย
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อความสุขความเจริญ
เพื่อความสุขความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
สา
ใครมีเทียนมาก็ถือว่าเป็นบริวารของพระสาดกนะโยมนะ
ก็มาร่วม เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวไปถวาย
ส่วนการ ยกถวายนั้นก็จะถวายตามหมายเลข ดูโยมโยมดูไว้ว่าของโยมเลขอะไร
อ่ะแม่พาไปถวายนะทีนี้
หมายเลขนั้นขึ้นมา
เราเอาของเราไปถวายเลยมา
เรียกว่าเป็นฉลากพัดผ้าอาบน้ำฝน อ่าเริ่มแล้วนะโยมนะดูเลขตัวเองจะออกงวดนี้
เดี๋ยวไปร่วมถวาย
อ้าวเลขหนึ่งเลย อ่าเบอร์หนึ่งของใครเบอร์หนึ่ง อ่ามาถวายเจ้าอาวาสเออเบอร์หนึ่งถวายเจ้าอาวาส
เดี๋ยวรอก่อน ร่วมถวายน้ำกันเด้อค่ะรวมโมทนา
เชิญ
เข้าพรรษา
ใครที่ได้เบอร์หนึ่ง เป็นหนึ่งไม่เป็นสองไม่ลองใครนะหนึ่งตลอด
ด้วยกันเด้อค่ะเด้อ ทำบุญเข้าพรรษา
แม่
ร่วมถวาย
แม่เวลาเขาปรับแล้ว
ได้เดี๋ยวแม่จ๋าพาไปเนาะน้องภูมิธนาด้วยที่ลูก
ปรับแล้วนะ
เออได้ไปด้วยกันนะ
ปรับแล้วนะแม่
ค่ะไปด้วยกันนะ
ต่อไปต่อไป
โมทนาสาธุด้วยกัน
ถวายท่านพระอาจารย์สำริดนะ สิบสี่โยม